เออหลวงพี่ครับ
อ๋ออ๋อครับครับอ๋อว่าว่าว่าไงโยม
ครับ
ว่าไง
ที่ที่เราต้องมาแผ่เมต
ว่าไงปื๊ดถึงแล้วเหรอ
มันจะ มันจะเป็นบ้านของคุณทิวนะ
ใช่เหรอ โยมเทียว
ใช่
โยมเทียว ก๊อกก๊อก
ครับครับหลวงพี่ผมผมมาครับ
โยมเทียวเปิดประตูให้หลวงพี่หน่อย
ผมมาแล้วครับ
โยมเทียวเปิดประตูให้หลวงพี่หน่อยโยม
ผมมาแล้วครับพี่
อ๋อเอาอยู่นี่เหรอ
เออ
อ่าสวัสดี
ผมมาแล้วครับ
อ่า
เนี่ยอยู่ไหน
อ่า
นิมนต์หลวงพี่มาทำไมเนี่ย
เออผมจะมาช่วยผมจะนิมนต์หลวงพี่มาช่วยทำบุญให้ปู่ผมนะครับเพราะปู่ผมเสียไปแล้ว
อ้าวแล้วไหนไหนปู่อะหลุมศพปู่คุณอะ
ครับ
ผมไม่แน่ใจครับเพราะว่า
นู่นบ้านอ่ะน่ะ อาร์ไอพี
เหมือนผม
อ่ะ
ไม่นะ
ไม่ครับ
เออลุง มันน่าจากผมไปแล้วเลย
มาทำอะไรเนี่ยโยม
แต่ผมผมต้องดูก่อน ไม่แน่ใจครับผมผมต้องผมจำไม่ได้ว่า ว่าผมว่าผมเอ่อปู่ผมอยู่ตรงไหนอ่ะ
<laughs> มีอยู่หลุมเดียว อ้าวโห นี่ศพใครเนี่ย
อืม
ไม่
ผมว่าไม่ใช่นะครับผมจำหน้าเขาได้ครับเขาชื่อลุงสมพงษ์ครับเขาเป็น พ่อบ้านครับ
อ้าว
อยาก
อ๋อนี่นี่ลุงสมพงษ์เหรอ
ที่สอง
ใช่ครับเขาตายเนื่องจากเอ่อเขากินอาหารแล้วอาหารติดคอครับ
โอ้ตายทุเรศเนาะ
แล้วก็มาฝัง แล้วก็มาฝังตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับเขาเขาบอกว่าแบบเขาไม่อยากจากบ้านครับเขาอยากจะอยู่รับใช้
อืม
ปู่ผมครับ
ก็ต้องแผ่บุญกุศลให้ไหมอะ
ก็
น่าจะเป็นคนล่าสัตว์นะ
ต้อง
กวาง
น่าจะต้องแผ่ให้แต่แต่ว่าปู่ผมเชิญพระมานิมนต์ให้เขาตั้งหลายครั้งนะ
อุ้ย
เอ๊ะ
กวางกวางกวางแหละเออ
เอ๊ะ
นี่ไงกวางที่
กวาง
เอ้า
แขวนอยู่นี่ไง
แล้วปู่ปู่ผมปู่ผมเลี้ยงกวางไว้ที่บ้านด้วยเหรอ
เออชัว
นั่นสิ
น่ะเอ้ยมันอาจจะเข้ามาทางหน้าต่างก็ได้โอ้รูปหน้าหล่อ
เดี๋ยวแต่หน้าต่างมันปิดอยู่นะปืด
เอ๊ะ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
ปืดลื่นกล้วย
อ๋อ เฮ้ย บ้านบ้านจะรกหน่อยนะครับเพราะว่า ปู่ผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่
ไม่ ผมว่าไม่หน่อยนะครับเนี่ยดูทรงพกมกด้วย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยให้เกียรติปู่เขาหน่อย
ผมเริ่มหนาวแล้ว ผมเริ่มหนาวแล้วอะ
หนาวก็ก่อไฟดีครับ
ก็หนาวเหมือนกัน ผมผมว่าเอาผมเข้าไปเนี่ย
อ่างั้น
ผมว่าเก็บขยะบ้าน
งั้นพวกอ่า
ทำความสะอาดก่อนดีกว่านะ
งั้นหลวงพี่กับ งั้นหลวงพี่กับคุณจินช่วยช่วยผมเก็บขยะหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมผมเก็บแล้ว
โอเคครับผม
เอาเอา
อ่ะปื๊ดเป็นไรปื๊ดโอ้โห ทำงานดีดิปื๊ด
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้ว
ทิ้งถังขยะให้
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งกันเลยครับ
ฮะเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อะไรอ่ะหัวหมูเหรอ
หัวหมูอะไรหัวแพะ
เอ๊ะ เอาแล้วใครมาวางไว้อ่ะ
ใครมาจุดอ่ะเมื่อกี้หลวงพี่เฝ้าเฝ้าหน้าประตู
สมัยนี้คือเขาไม่ไม่แบบบูชาถวาย
ถวายพระเจ้าเหรอ
ไม่ครับ เอ๊ะหรือว่า
เดี๋ยวปู่นับถือศาสนาอะไรเนี่ย
หรือว่าคุณสมพงษ์เขาเอา อ๋อปู่ผมนับถือศาสนา เออผมว่าคุณไม่เคยได้ยินศาสนานี้แน่เลย
ศาสนาอะไรครับ
ศาสนา เอ่อผมจำชื่อไม่ได้ครับผมจำรายละเอียดไม่ได้แต่เหมือนจะชื่อศาสนาว่าแบบ ศาสนาคริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับผม
เออนั่นศาสนาของปู่ขึ้นหรือหรือคนที่อยู่ในหลุมศพ
<laughs> ไม่ศาสนาครับศาสนา
อ๋อ
งั้นเรานอนกันก่อนดีกว่าครับเผื่อ
อ่าโอเคครับผ่อนกันก่อนดี
อ่ารอพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
อืมพรุ่งนี้เช้า
โอเคครับ นอนเตียงเดียวกันซะด้วย
เฮ้ยคุณอย่ามาแตะตัวผมนะผมแม่งรักนวลสงวนตูดนะอย่าเข้ามา
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ใครเปิดเพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะ
เฮ้ยต้องปัดเป่าผี
ตัวอะไรวะ
โอมอัคคีคงคานังวโยอปโทรณีนะมาพาตะอ้าวหายไปแล้ว ไงมันกลัวมันกลัวหลวงพี่
เอ๊ะ เมื่อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
มันกลัวหลวงพี่
ผมว่าเมื่อกี้ผมเห็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะ
หรอ
เมื่อกี้พวกคนเห็นผมผมเปล่า
ไม่ผมว่าในห้องนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ
ฮะไม่เห็นครับ
หลวงพี่ว่าต้องมีของต้องมีอะไรแน่ๆในห้องนี้ลองลองหาดิช่วยกันหา มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า ที่จะมุมบอก
ผมจำได้ว่า ผมจำได้ว่าเอ่อปู่เหมือนปู่ผมเหมือนจะจ้างคนหนึ่งมาดูแลบ้านไว้แต่ ผมว่าผมไม่เห็นเขาเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับเขาชื่อลุงเอี่ยมบุญครับผม
อืม เขาหน้าตาเป็นไง
เขาจะ อายุพอๆกับปู่ผมแต่ว่าเด็กเด็กหน่อยกว่าเด็กเด็กกว่าห้าปี
เด็กกว่าห้าปี
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ปู่มี อาร์ พี จี ด้วยเหรอ
เฮ้ยหลวงพี่เจอจดหมายเหตุ
อ๋อปู่ผมเป็นทหารเก่าครับผมเขามักจะสะสมปืนไว้ครับ
เหรอ อืมเฮ้ยผมเจอจดหมายอ่ะ
อันนี้ก็เกินนะ
สิ่งมีชีวิตที่มีกะโหลกศีรษะกวาง
เอ๊ะอะไรอะ สิ่ง
สิ่งนี้ได้สะกดรอยตามฉันมาเป็นเวลานาน ฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีเวลา ฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีเวลา <laughs> เดี๋ยวนะหลวงพี่ไม่เก่งภาษาไทย ฉันกลัวว่าฉันจะมีเวลาไม่นาน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ ยุติความทุกข์ทรมานของฉัน กำลังทำวิจัยพบว่าพิธีกรรมโบราณเชื่อมโยงกับวิญญาณชั่วร้าย อันนี้ลายมือปู่คุณปะ
ใครอยากอัดสต็อปอัด
ไม่ใช่เอ้ยใช่ครับใช่ครับลายมือปู่ผมเขาจะเขียนตรงมากเลยครับเหมือนแบบเหมือนเขาสั่งพิมพ์ดีดมาประมาณนั้น
หมาย อืม
โอ้ ดูเขากินอะไรเนี่ย
แล้วแล้วความหมายในจดหมายที่ปู่คุณเขียนไว้หมายความว่าไงอ่ะ
นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจอะแต่ พักหลังมานี้ปู่ผมเริ่มมีอุ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวอะไร
อ่ะผมจะทำเป็นไม่เห็นอะไรแล้วกัน อ่าอ่ะผมเล่าต่อนะพักหลังมานี้ผมว่าผมเห็นปู่ผมทำตัวแปลกๆ
เหมือน ยังไง
เขาดูลนลานมากเหมือนเขากำลังกลัวหรือหนีอะไรบางอย่าง
หรออ่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจ
อันนี้น่าจะลนลานกว่าเดิมไหมเนี่ยเนี่ยปื๊ดเนี่ยดูไอ้ปื๊ดดิ หัวทิ่มใช่ไหม
แต่เหมือนเมื่อกี้ในจดหมายเขาบอกว่ามันเราสามารถขับได้ด้วยพิธีกรรมหรือเปล่า
หรอเดี๋ยวพิธีกรรมมันต้องเป็นการอัญเชิญ
ผมจำได้ว่า เอ๊ะเหมือนเหมือนเขาเหมือนปู่ผมเขาจะเก็บเทียนไว้ตรงนี้นะ
ใช่เหรอ
โอเค ใช่ใช่ผมผมจำได้ครับผมผมเคยมาเที่ยวตอนเด็กครับตอนนั้นผมกำลังอายุเจ็ดขวบ
มันจะไม่ใช่
อ่าเราต้องทำเป็นวงกลม
วงรีไม่ได้เหรอ
ถ้าวงรีมันจะไม่ได้พิธีกรรมครับ
มันจะเรียกอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย
พิ
แผ่นดินไหว
มันเรียกมันเรียกพิธี
ดินไหว
พิธีลมครับ
อืม
อ๋อเปิดหน้าต่างทำไม
แล้วถ้า
เอ๊ะผมไม่ได้เปิดนะ
แล้วแล้วถ้าผู้ดำเนินรายการอ่ะ
อันนั้นพิธีกรนะผม
อ๋อ อะไรอ่ะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ
หน้าต่างจะถูกเปิดออก มันจะโผล่มาที่หน้าต่าง ให้คลิกที่ตัวมันเพื่อไล่มันออกไป
ให้เราขับอะไร
ภายในสิบวิไม่งั้นคุณจะตาย
เอ๊ะหรือว่า หรือว่าตัวนี้หรือเปล่าที่มันมารังควานปู่ผม
อาจจะใช่ก็ได้เอ้ยช่วยช่วยกันเฝ้าหน้าต่างหน่อยคนละบานเลย
โอเคครับ
สวัสดีเนาะ
พิกกี้
อะไรมันมานะ ดูดเนื้ออยู่เหรอจานใจเย็น
โทรศัพท์ใครอะโทรศัพท์ใครอะ
เอ๊ะอย่าบอกนะ
เฮ้ยเอ้ยมันโผล่มาที่ผม
อย่าบอกนะ
มันโผล่มาที่ผม
อย่าบอกใครนะ
โปรดจงดู
เมื่อกี้ใคร
ว่าที่ฉันทำลงไปฉัน รูปภาพน่ากลัวอันนี้โมนาลิซาใช่ไหมอันนี้โมนาลิเหลี่ยมหรือเปล่า
โมนาน่าหล่อ
โมนัน
โมนาน่าหล่อ
เออโมนาน่าอยู่ข้างๆกล้วย
หน้าหล่อ
อันนั้นรูป อันนั้นรูปคุณยายครับผม
อ๋อเหรอยายชื่ออะไรครับ
คุณยาย คุณยายหน้าหล่อ
ยายชื่อ เอ่อ ผมจำชื่อยายไม่ได้แล้วอ่ะเขาชื่อยายสมศรีครับผม
อ๋อยายสมศรีเหรอแล้วคุณยายสมเกียรติอ่ะ
อ๋อนะเขาเป็นชวดครับผม
อ๋อ
เป็นชวดไม่ใช่ทวดนะชวดด้วย
เฮ้ย
ไม่มีตัวอะไรเลย
มันโผล่แค่ของผมกับของ
ฝั่งผมเนี่ยมาบ่อย
มันโผล่แค่ของหลวงพี่อะ
ผมเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ ไล่มันไปซะ
ใช่เจอตัวเดียว
ผมก็เจอตัวเดียว
ผมเจอสองตัวแล้วอ่ะ
น่าจะไปที่โยมทิวนะเพราะโยมทิวเหมือนจะแบบมีอะไรเกี่ยวกับบ้านนี้มากที่สุด อาจจะเลยอาจจะหันไปหาโยมทิวเป็นหลัก แต่ หลวงพี่บอกคำเดียวว่าบราวนี่อร่อยมาก
กินด้วย
โอ้มันแปลก
บิณฑบาตมาตอนไหนวะตอนขับ
หลวงพี่
บิณฑบาตเลย
ก็ตอนที่โยมติดไฟแดงอยู่ไง
หลวงพี่
ครับว่า
อ๋อโอ้โห หลวงพี่ไม่ควรฉันฉันเราตอนนี้นะ
เฮ้ย อยากได้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่งกระบอกนี้จังเลยอ่ะ
เอ่อ เอ่อมันใช้ไม่ได้แล้วครับ ดูเหมือนว่าปู่ผมจะเอากระสุนไปขว้างทิ้งหมดแล้วอะ
เหรอ
เฮ้ยขว้างทิ้งเลยเก็บปืนไว้
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยหลวงพี่ว่ากลับกันเถอะ หลวงพี่ว่าไม่ปลอดภัยแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนผมต้องไปดูเช็คอะไรสักอย่าง
เฮ้ย
โอ้โห
อ่า
ผม เอาแล้วเอ้า
ศพเข้าบ้าน
ทำไมศพลุงสมพงษ์หายไปไหนอะ
ฮะสมพงษ์ไปไหนอะ
เอ้ยหรือว่า หรือว่าปู่เขากำลังแกล้งผมหรือเปล่า
ไม่น่าใช่มั้ง
เดี๋ยว นั่นใครมันเดินได้วะ
ไหนไหน
เขาอาจจะใส่ใส่ชุดกระดูก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาหลวงพี่ก่อนมาหาหลวงพี่กัน
อ๋อเหลือเหลือ
มาหาหลวงพี่ก่อน
แต่กระดูกยังไงแอบใน
มานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ครับผม
มาหลวงพี่มามานี่นี่นู่นมานี่ปื๊ดมานี่
มารับพรเหรอ
มารับพรมารับพร มารับพรมารับพร
อ่า
<coughs> โอมอาคีคงคานังวายโยอาปทรณีนะมะพาตาทุติยัมปีอาคีคงคานังวายโยอาปทรณีนะมะพาตาตติยัมปีอาคีคงคานังวายโยอาปทรณี
รับแสงชาติดวงตา ผมรู้สึกของขึ้น ผมรู้สึกของขึ้น
นะมะพาตาโอมเพียงโอเค มาแค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้ว โอเคตอนนี้ ไปไหนกันอะ โยมปื๊ดกับโยมทิวไปไหน ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกกำลังติดต่อเบอร์ใหม่อีกครั้ง
ไม่บอก
ไม่บอกหรอกครับ
หลวงพี่ว่าเรากลับกันเถอะให้พรเรียบร้อยแล้วมันคงไม่มีตัวอะไรตามเรามาแล้วแหละกลับบ้านกันดีกว่า
ผมกำลังของ
กลับวัดเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
บ้านดีกว่าไอ้น้อง
อ่า โชคดีนะครับ ผม เอ๊ะ
เฮ้ย โยมปื๊ด โยมปื๊ด
ปั๊มไม่ติด
สตาร์ทดีๆ
ปั๊มไม่ติดน้ำมัน
ครับทำไมหลวง
เดี๋ยว
หมด
ทำไมหลวงพี่เราเกิดอะไรขึ้นครับหลวงพี่
โยมปื๊ดได้เติมน้ำมันไหมเนี่ยก่อนมาเนี่ย
น้ำมันหมด ก็มาข้างหน้ามันมีปั๊มอยู่ผมเติมเต็มไปแล้วนะมันหมดไวจัง
เติมเต็มนี่คือหมดไปกี่บาท
สองพันอ่ะโอ้โหอุตส่าห์ไปขโมยเอ้ยไม่ใช่ไป
น้ำมันรั่วเหรอ
มา ไม่น่าใช่มั้ง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตรวจสอบให้ครับเดี๋ยวผมตรวจสอบให้ เอ๊ะมันก็ไม่รั่วนี่ครับ
แล้วไม่แล้วมีน้ำมันไหมอ่ะ
อืมไม่อ๋อผมมีผมว่าผมมีน้ำมันอยู่นะ
เออ
แต่มันต้องไปเอาข้างในนู่นเลยอะครับหลวงพี่
ไม่หลวงพี่หมายถึงน้ำมันในถังอะน้ำมันในถังอะมีไหม
อ๋อนะเดี๋ยวจะผมเช็คให้ครับผม โอ้มันหายหมดเลยหลวงพี่มันเหมือนมีตัวอะไรมาสูบน้ำมันอะ
ก่อไฟก่อน
แล้วข้างในบ้านไฟยังไฟยังติดอยู่ปะ
ฮะ
มันมันจะดับแล้วครับเพราะงั้นช่วยช่วยเก็บฟืนหน่อย
ได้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 หลวงพี่เจอฟืนพอดีเลย
รายงานคนแก่อะ ปวดหลังอ่ะปวดหลัง อย่าหลวงพี่นี่ของผม
ไปแล้วหลวงพี่ว่าเราเข้าบ้านกันดีกว่า ข้างนอกมันอันตราย
งั้นนิมนต์เข้ามาเลยครับ งั้นนิมนต์มาก่อนครับ
อยากได้ อาร์ พี จี กระบอกนั้นจังเลยอ่ะ ผมอยากเก็บกับ อาร์ พี จี
โอ้ อาร์ พี จี ก็บอกนี้ไม่ได้นะครับ อันเนี้ย
ไม่มีกระ
มันเป็นของที่มีค่านะครับ
แบบแรกผมคิดว่าบ้านคุณทำข้าวขายนะ
เนี่ย
เดี๋ยวเสียงใครอ่ะ
เนี่ย ใครมันร้องวะ
เสียงเหมือนคนแก่เลยใช่เสียงปู่คุณหรือเปล่า
เขาทำอะไรกันหรือเปล่าเขาอาจจะมีความสุขอยู่ก็ได้นะ
โยมทิวใช่เสียงปู่คุณหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเสียงปู่ผมเบากว่านี้แต่ว่าเสียงดังแบบนี้น่าจะเป็น ลุง ลุงชื่ออะไรนะ ลุง สมบุญปะ ลุงอะไรลุงบุญช่วย
อ๋อบุญช่วยเหรอ
จำชื่อลุงไม่ได้ครับ
สภาพและบุญไม่น่าช่วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยลุง เอ้าลุงบุญช่วย
ลุงบุญช่วย
เกิดอะไรขึ้น
บุญไม่
เฮ้ยลุงบุญช่วยเดี๋ยว เพิ่งตายมาเลยนี่ เกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะหรือว่าไอปีศาจหัวกวางนั่นมันฆ่าลุงบุญช่วย
อย่างนั้นเหรอ แล้วมันอยู่ไหนแล้วล่ะ
แต่แถวนี้มีน้ำมัน
เฮ้ยน้ำมัน
ไม่รู้แต่ตอนนี้มีน้ำมันครับ
น้ำมันนี่นะ
เอออัน
ผมว่าผมอยู่ที่ไม่ได้แล้วผมผมขอผมขอไปด้วยนะครับ
ได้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 ผมว่าโยโยมไม่ควรอยู่ตั้งแต่เจอไอ้กวางนั่นแล้วแหละ
บ้านดีกว่า อ่าไม่ได้อยู่
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน น้ำมันน้ำมัน
อ๋อ ถามจริงให้ผมแบกคนเดียวสองถังเลยเหรอ
เดี๋ยวผมดูลาดเราให้
เออ ผมไปดูลาดเราให้เหมือนกันผมไปดูลาดเราให้เหมือนกัน
มีอะไรผมจะทิ้งท้าย
ไปไปเลยที่
อย่าเลย
อะไรอ่ะทิ้งหมด
Lady go เฮ้ย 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 เฮ้ย
Run.
โยมปืดวิ่ง โยมทิววิ่ง กลับไปที่กระท่อม
รอด้วยรอด้วยอาตมารอผม
ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
มันวิ่งช้ามันวิ่งช้า
กำลังรอนะครับกำลังรอเนี่ย
มันวิ่งช้าไม่ต้องห่วง
รอผม รอผมด้วย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
กลับไป กลับไปที่บ้าน มันหายไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคือโยมทิววิ่งวิ่งทิ้งผมเลยผมแบบแบกถังน้ำมันสองถัง
โอ้โห
โคตรหนักอ่ะ
ผมผมขอโทษผมขอโทษผมกลัวมากครับ
อาตมาคือไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะผมแบกสองถังเลยอ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยผมอยู่นอกบ้าน
โอ้ โอ้คน ผมแบกถังอาตมาแบกถังนึงเลยนะ
เอางั้นเดี๋ยววางฟืนก่อนวางฟืน
เติมฟืนเผาบ้านทิ้งเลยคุณเดี๋ยวผมพาไปที่อื่นดีกว่าไปลงอ่างดีกว่าปะ
โอ้ใจเย็นบ้านหลังนี้เป็นมรดกตกทอดของปู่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 ผมเลยนะ
โอ้โหของปู
โอ๊ยตดทอดเลยไม่เอาเผาทิ้งเถอะผมว่าอย่างเงี้ย
โอเคหลังจากเรามีไฟแล้วน่าจะได้เวลานอนแล้วแหละ มันน่าจะไม่มาก่อกวนแล้วนะ หวังว่านะ เดี๋ยวจัดเวรเฝ้ายาม
ผมก็หวังอย่างนั้น
โยมปืดเฝ้าบ้านด้วย เดี๋ยวหลวงอาตมาขอนอนก่อน
พี่น้องแอบเลย
เฮ้ยอาตมาจับอะไรอ่ะ
ไม่ทำรายการไหนห้องข้างๆอย่าเสียงดังนี้
อ่า
ผมผมอ่างั้นผมนอนตรงนี้
อ้ายเช้าแล้วสินะ
ไปกลับดีกว่า
โอ้
อ่างั้นเฮ้ย
เฮ้ย
ช่วย
เฮ้ย ตอนแรกลุงบุญช่วยอยู่ในถ้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่บูชาหัวกวางเลยบูชาลุงแล้วเหรอ
เฮ้ย นี่มันพิธีบูชา
เกิดอะไรขึ้น
พิธีที่ทำให้ปีศาจโหดยิ่งกว่าเดิม อาตมาเคยอ่านเจอในเน็ต
อืมกลับบ้านดิ
เอ้า เดี๋ยวนี้
รออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้อ่ะงั้นเราต้องกลับแล้วแหละ
ต้องขับอะไรเดี๋ยวนะ
ไปดีกว่า
โห น่ากลัว
เผากระท่อมทิ้งกลับบ้าน
เผาทิ้งเลยไม่ได้ มันเป็นของสืบทอดต่อมา
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมอยู่งี้นะ
ใครจะอยู่ก็อยู่เว้ยไปแล้ว
ผมนั่งซ้อนกระบะมา
ผมไปแล้วนะผม
มาเร็วมาเร็ว
ได้ได้ได้
ไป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 
เดี๋ยวครับ
ไปไป
ให้ให้ให้
เลยครับไป
ขับเอง
ให้โยม
ผมขับ
ให้โยมปื๊ดขับเดี๋ยวเรานั่งกันหลังอ้าว
ไปเลยไปไป
อืมสตาร์ท
ไปออกจากที่กัน
แหม
สตาร์ท
หมอกเยอะนะเนี่ย
ขอให้ติดขอให้ติด
บ้านนอกจริง
ติดไอ้น้อง กลับ
ๆ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้